ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทนำ ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในตะวันออกกลาง มีเพียงไม่กี่ประเทศที่ได้พัฒนาแนวทางขีปนาวุธอย่างแม่นยำและต่อเนื่องเท่าอิหร่าน หนึ่งในอาวุธที่โดดเด่นและทันสมัยที่สุดของอิหร่านในปัจจุบันคือขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลแบบล่องเรือ Paveh ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานด้านเทคโนโลยีและขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธนี้ได้รับความสนใจอย่างมากทั้งจากศัตรูในภูมิภาค เช่นอิสราเอลและนักวิเคราะห์การทหารทั่วโลก บทความนี้จะสำรวจที่มาของ Paveh การออกแบบเทคโนโลยีความสามารถในการล่องหนและบทบาทในการสู้รบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล และการโจมตีตอบโต้ด้วยขีปนาวุธที่ทำให้ความตึงเครียดในภูมิภาคทวีความรุนแรงขึ้น บทความนี้นำเสนอการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับการก้าวกระโดดของอิหร่านในด้านยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ ขีดขีดขีด บทที่ หนึ่ง วิวัฒนาการของขีปนาวุธล่องเรือของอิหร่าน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างโครงการขีปนาวุธในประเทศ หลังการปฏิวัติอิสลามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อิหร่านประสบปัญหาในการเข้าถึงเทคโนโลยีอาวุธจากต่างประเทศ การถูกคว่ำบาตรและการแยกตัวทำให้อิหร่านต้องพึ่งพาตนเองในการผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหาร ภายใต้การควบคุมของกองทัพอากาศแห่งกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม ไอ อาร์ จี ซี เอ เอฟ อิหร่านได้พัฒนาโครงการขีปนาวุธที่ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งจุดสอง หลักนิยมของขีปนาวุธล่องเรือ ต่างจากขีปนาวุธแบบวิถีโค้งขีปนาวุธล่องเรือบินในระดับต่ำใกล้กับภูมิประเทศเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ อิหร่านตระหนักถึงข้อได้เปรียบนี้และเริ่มพัฒนาขีปนาวุธในตระกูลนี้ เช่นซูมา โฮเวเช และยาอาลี ซึ่งมีต้นแบบจาก เค เอช ห้าสิบห้า ของรัสเซีย Paveh คือก้าวต่อไปขององค์การพัฒนา ขีดขีดขีด บทที่ สอง การเปิดเผยและเป้าหมายของ Paveh สองจุดหนึ่ง การเปิดตัวต่อสาธารณะ ขีปนาวุธ Paveh ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยกระทรวงกลาโหมของอิหร่านในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับการประกาศว่ามีระยะยิงไกลถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน สองจุดสอง เป้าหมายยุทธศาสตร์ของ Paveh ผู้นำอิหร่านระบุว่าการพัฒนา Paveh มีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มระยะยุทธศาสตร์ในการโจมตีศัตรูในภูมิภาค เช่นอิสราเอลฐานทัพสหรัฐในอ่าวเปอร์เซียและเรือรบในทะเลโดยเน้นความสามารถในการบินต่ำหลบเลี่ยงเรดาร์ ขีดขีดขีด บทที่ สาม คุณลักษณะทางเทคนิคของ Paveh สามจุดหนึ่ง ระยะยิงและหัวรบ ระยะยิง ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หัวรบ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัม แบบระเบิดแรงสูงหรือหัวรบแบบจุดเดียว ประเภทหัวรบ สะเก็ดระเบิด แรงระเบิด หรือแบบลูกย่อย ขีปนาวุธนี้สามารถโจมตีเป้าหมายในอิสราเอล ซาอุดิอาระเบียฐานทัพสหรัฐในอิรักซีเรียและกาตาร์ได้โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายระบบยิงเข้าใกล้ สามจุดสอง ระบบขับเคลื่อนและเส้นทางการบิน เครื่องยนต์ คาดว่าเป็นแบบเทอร์โบฟานหรือเทอร์โบเจ็ตพัฒนาจากรัสเซียหรือยูเครน ความสูงในการบิน ต่ำมาก ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตรเหนือระดับพื้นดินในช่วงสุดท้าย ความเร็ว ใต้เสียง ประมาณแมค ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้า สามจุดสาม ระบบนำทาง ระบบ ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System ระบบดาวเทียม จี พี เอส จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ระบบจับความสูงภูมิประเทศ ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม ระบบนำทางแบบอินฟราเรดหรือออปติคัลในช่วงปลายทาง ขีดขีดขีด บทที่ สี่ ความล่องหนและการอยู่รอดในสนามรบ สี่จุดหนึ่ง การออกแบบ อาร์ ซี เอส ต่ำ โครงสร้างของ Paveh ถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ Radar Cross Section อาร์ ซี เอส โดยใช้วัสดุดูดซับเรดาร์และโครงสร้างที่ลดการตรวจจับ สี่จุดสอง การบินระดับต่ำ ด้วยการบินในระดับต่ำมากเพียงไม่กี่เมตรเหนือพื้นดินหรือทะเล Paveh สามารถหลบเลี่ยงเรดาร์จากเครื่องบินตรวจการและระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่จุดสาม ความสามารถในการหลบหลีก Paveh สามารถเปลี่ยนเส้นทางระหว่างบิน และอาจใช้จุดเปลี่ยนนหอลายจุดเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับและการสกัดกั้น ขีดขีดขีด บทที่ ห้า Paveh ในสนามรบการตอบโต้ของอิหร่าน ห้าจุดหนึ่ง ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอล ในกลางปี สองพันยี่สิบห้า อิสราเอลถูกกล่าวหาว่าโจมตีทางอากาศและด้วยโดรนต่อเป้าหมายของอิหร่านในซีเรีย รวมถึงในอิหร่านอิหร่านจึงตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธอย่างแม่นยำ ห้าจุดสอง บทบาทของ Paveh ในการโจมตีปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่า Paveh ถูกใช้โจมตีฐานทัพและเป้าหมายทางทหารในอิสราเอล เช่นสถานีเรดาร์ฐานทัพหน้าและถังเชื้อเพลิง ห้าจุดสาม ข้อได้เปรียบทางยุทธวิธี การหลบเรดาร์ ระบบป้องกันเช่น Iron Dome และ David's Sling ไม่สามารถดักจับ Paveh ได้สำเร็จ ความแม่นยำ ค่าความคลาดเคลื่อนต่ำกว่า สิบ เมตร ซี อี พี การโจมตีพร้อมกัน Paveh ถูกยิงร่วมกับโดรน เอส เอช เอ เอช อี ดี หนึ่งร้อยสามสิบหก แบบฝูงจนระบบป้องกันอิ่มตัว ขีดขีดขีด บทที่ หก การเปรียบเทียบกับขีปนาวุธอื่นๆ คุณลักษณะ Paveh เค เอช ห้าสิบห้า รัสเซีย โตมาฮอค สหรัฐอเมริกา ระยะยิง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เครื่องหมายตัวหนอน สองพันห้าร้อย กิโลเมตร เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ความเร็วใต้เสียงใต้เสียงใต้เสียง ระบบนำทาง ไอ เอ็น เอส ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม ไอ ไอ อาร์ ไอ เอ็น เอส จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ไอ เอ็น เอส ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม ดี เอส เอ็ม เอ ซี ความล่องหนปานกลางปานกลางสูง ความสูงต่ำ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร ปานกลาง หนึ่งร้อย เมตร ต่ำมาก สามสิบ เมตร วิธีปล่อยรถเคลื่อนที่เครื่องบินเรือ รถ เรือดำน้ำ ขีดขีดขีด บทที่ เจ็ด ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สำหรับอิหร่าน เจ็ดจุดหนึ่ง การแสดงแสนยานุภาพ Paveh ช่วยให้อิหร่านสามารถโจมตีเป้าหมายในภูมิภาค เช่นฐานทัพอากาศอิสราเอล โรงกลั่นน้ำมันของซาอุดีอาระเบีย และฐานทัพสหรัฐในกาตาร์และบาเรน เจ็ดจุดสอง มูลค่าการยับยั้ง ขีปนาวุธนี้เพิ่มความสามารถในการยับยั้งของอิหร่าน โดยทำให้ศัตรูต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะเปิดฉากโจมตี เจ็ดจุดสาม การทำสงครามแบบไม่สมดุล Paveh เหมาะสมกับยุทธศาสตร์การสู้รบแบบไม่สมดุลของอิหร่าน ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อชดเชยข้อเสียเปรียบทางทหารแบบดั้งเดิม ขีดขีดขีด บทที่ แปด ปฏิกิริยาโลกและการประเมินทางทหาร แปดจุดหนึ่ง ความกังวลของอิสราเอล อิสราเอลมองว่า Paveh เป็นภัยคุกคามที่แท้จริงด้วยความสามารถในการโจมตีเป้าหมายสำคัญและหลบหลีกเรดาร์ แปดจุดสอง พันธมิตรตะวันตกและสหรัฐอเมริกา เพนตากอนแสดงความกังวลต่อการขยายอาวุธแม่นยำของอิหร่าน โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างขีปนาวุธและโดรน แปดจุดสาม ผลกระทบต่อภูมิภาค ประเทศอ่าวอื่นๆ เช่นซาอุดิอาระเบียและ ยู เอ อี เริ่มเสริมสร้างระบบป้องกันเช่น Patriot และ THAAD แม้ระบบเหล่านี้จะมีข้อจำกัดกับขีปนาวุธบินต่ำ ขีดขีดขีด บทที่ เก้า การพัฒนาในอนาคตและรุ่นต่างๆ เก้าจุดหนึ่ง รุ่นทางทะเลและทางอากาศ มีรายงานว่าอิหร่านกำลังพัฒนา Paveh รุ่นปล่อยจากเรือและรุ่นติดอากาศยานเช่น เอส ยู ยี่สิบสี่ หรือโดรน เก้าจุดสอง การรวมกับ เอ ไอ และฝูงโดรน อิหร่านกำลังพัฒนาเทคโนโลยีให้ Paveh สามารถทำงานร่วมกับโดรน เอ ไอ เพื่อโจมตีประสานแบบอัตโนมัติ เก้าจุดสาม รุ่นเร็วเหนือเสียง มีข่าวลือว่าอิหร่านกำลังทดลองรุ่นที่มีเครื่องยนต์รามเจ็ตเพื่อให้ Paveh มีความเร็วเหนือเสียงภายในปี สองพันยี่สิบหก ขีดขีดขีด บทที่ สิบ บทสรุป เงาเงียบที่โจมตี Paveh ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธใหม่ในคลังอาวุธของอิหร่าน แต่มันเป็นอาวุธที่เปลี่ยนเกมในสนามรบ ด้วยการผสมผสานระหว่างความแม่นยำ ระยะไกลและการหลบเลี่ยงระบบป้องกัน Paveh ทำให้ศัตรูต้องปรับกลยุทธ์ในการป้องกันภัยทางอากาศใหม่ทั้งหมด ในยุคของสงครามลูกผสมและเทคโนโลยีอัจฉริยะ การเผชิญหน้าครั้งต่อไปอาจไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงระเบิดอึกทึก แต่อาจเป็นเพียงเสียงเงียบของเงาบินต่ำที่พุ่งตรงสู่เป้าหมาย Paveh บทความเกี่ยวกับขีปนาวุธ Paveh ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วในเอกสาร Paveh Missile Analysis แล้วครับหากคุณต้องการ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings